โอ้ยไอหมิงกูมี carry สุดโหดไอเฮียเรด carry เฮียอะไรเนี่ยแหลมชิบหายอ่ะดูซิว่าตอนเนี้ยดูดิมันจะแหลมมันแหลมไอเฮีย อันไหนไหนไหนเดินเพื่อนเข้าดูสิมันทำอะไรเดี๋ยวกูขอจัดการก่อนดูจวบ เรียบร้อยหนึ่งคิว มึงไม่ถอยจริงๆเหรอเพื่อน โอ้โหถอยไหมดูซิมันจะถอยไหม ดูซิมันจะถอยไหมเอ้ยมันถอยเป็นว่ะเฮ้ยมันถอยเป็นอยู่ถอยเป็นอยู่ อันเนี้ยไม่ควรเดินมึงไม่ควรเดินไปมึงไม่ควรเดินไป ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าตายไอ้เหี้ยลาก่อน ลาก่อน ไอ้เนี่ย ไอ้เหี้ยเขาหายทั้งแมปดูมันจะดันไหมมันจะเดินอ้อมทางกูได้ติดหินเอาติดหินไอ้เหี้ยนี่เมาแมป เมาแมปไอ้สัตว์เมาแมปไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ดูมันไอ้เหี้ยดูมัน carry ใจลูกผู้ชาย โอ้โห มาเป็น10แม่งอยู่คนเดียวกูก็ไหว ถอยไหมเพื่อน ไอ้เลสถอยไหมผมไม่ถอยว่ายังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่หยุดอีกถอยได้แล้วมั้ง นั่นไงกูว่าแล้วภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างไอ้นี่เป็นเฮียอะไรสัตว์ยัดแม่ตายไปซะมึงไอ้ควาย เรียบร้อย ไปดีกว่า วิบ อ้าวเฮียล่วงซะแล้วอ้าวไอ้สัตว์ล่วงแล้วอ่ะ carry กูล่วงแล้ว ไอ้ช่วย carry กูด้วย อันนี้อะไรเนี่ยตายกันทีละคนสองคนเลยสัตว์นี่รัดแม่ง เอ๋ ซับตัวใหม่ปุ๊บไอ้เฮียเรสแม่งแบบว่ากูเจ้าอ่ะ จุ๊บอุ้ยจุ๊บจุ๊บอุ้ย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 วัดเลือดปุ๊บ กูไม่ตายกูไม่ตายกูยังไม่ตายว่ะไอ้ควายโง่เฮ้ย เฮ้ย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 นี่แน่ เฮ้ยนี่แน่ ปุ๊บจุดจวบ โอ้5,000 กว่าเลยโคตรแรงเลยเนี่ย ที่ถ้าทำให้มัน burst ได้แรงที่สุดนี่น่าจะแบบว่าน่าแบบน่าสนุกน่าดูแบบ burst สัก 8,000 หมื่นดึงอะไรเงี้ยโอ้กูบอกเลยสนุกไอ้เหี้ยกูต้องลองหน่อยแล้วล่ะ burst ยังไงให้แรง